ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บนัวสุธีไปสอน พาเบิ่งโรงแรมที่พักที่จังหวัดอ่างทองครับพี่น้อง เป็นรีสอร์ทครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศอย่างดีครับนี่ ริมชลรีสอร์ทครับพี่น้อง อยู่ในตัวเมืองครับ ใกล้ๆกับตลาดครับบ่ไกลครับ ต้นไม้ครับ สวยมากพี่น้อง ราคาก็บ่แพงครับ ราคานี่เป็นราคาที่แบบ น่าพักมากพี่น้องเพื่อน พี่น้อง พาเบื้องข้างนอกครับ โรงแรมริมชลรีสอร์ทครับ บรรยากาศน่าพักมากครับ เส้นนี้เราจะเข้าในเมืองครับ ครับถนนเส้นนี้เข้าในเมืองนะครับ ด้านหน้าโรงแรมนะครับ เส้นนี้จะไปวัดท้ายนะครับผม นะครับ บรรยากาศร่มรื่นด้านหน้าเป็นคลองครับ อยู่ริมคลองนะครับ ด้านหน้าถนนริมคลอง เข้ามาก็จะเจอ Welcome to ริมชลรีสอร์ทครับ เดี๋ยวพาเขาเบิ่งครับพี่น้อง นี่เป็น reception ครับพี่น้อง ทางเขามาครับ บรรยากาศ น่าพักมากครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ สบายๆชิลๆ เจ้าของก็อัธยาศัยดีมากครับทั้งคนดูแลครับ ดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งในห้องนะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นมีหยังแหน่ เช้านี้ที่ โรงแรมริมชล จังหวัดอ่างทองครับ บรรยากาศห้องพักครับ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องพิเศษ superior ครับ มีต้นไม้ด้านหน้าด้วย ต้นไม้ด้านหน้าพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดนะครับ บริเวณห้องพักนะครับ อันนั้นเป็นหลังครับ Welcome to เป็นหลังเป็นหลังเป็นห้องเป็นห้องสองฝั่ง อันนี้เป็นบาร์เบียร์บาร์ บรรยากาศร่มรื่นสะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักครับ ด้านในครับบรรยากาศ เตียงครับ เตียงคู่ เตียงใหญ่ โอ้โห แบบ superior มากครับตัวนี้ ด้านห้อง ด้านในก็จะมี เตียงคนละเตียงครับ เตียงคู่แบบพิเศษ ครับมีตู้เย็น มีตู้เย็นด้วยครับ มีตู้เย็น แล้วก็จะมี ที่นั่ง มีห้องน้ำ ล้างหน้าข้างนอกครับ โอ้โห พิเศษมากครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง บรรยากาศ นี่ครับ คุมไปมี น้ำอุ่นนะครับ ชักโครกสะอาดสะอ้านสวยอย่างสวยหรู แบบ มีดอกไม้ โอ้ สุดยอดพี่น้อง มาครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยู่จังหวัดอ่างทองครับถ้าเขามา ไปเข้ามาดูครับ อากาศห้องพัก โอ้โห น่านอนมาก มีตู้เย็น มีแอร์ ริมชล โรงแรมริมชลครับ อย่างใหญ่นะครับ อากาศสวยหรูมากครับ โซฟิเลียครับ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง ผู้ใดมา ผู้ใดมา มาพักนะครับ ต้องเตียงเดี่ยวพี่น้องเนาะ มาแล้วเนี่ย บรรยากาศสุดยอดพี่น้อง ริมชลรีสอร์ทครับ โรงแรมริมชลจังหวัดอ่างทองครับ ในตัวเมืองนะครับ ในตัวเมืองเลยพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวเราเบิ่งข้างนอกต่อ อันนี้เป็นห้องเตียงคู่ครับ พี่น้อง ร่มรื่นมีต้นไม้ อันนี้เขาเรียกว่า อย่างน้อยนี่ผมจำชื่อบ่ได้ ที่มันกินอากาศแบบ <laughs> ที่กินอากาศบริเวณห้องพักครับ สวยมาก รถจอดด้านหน้าครับ ได้สบายเลย โรงแรม เหมือนกัน นี่ครับ แต่ละห้อง แต่ละห้อง เหมือนกันครับพี่น้อง ยังดีเลยครับ ห้อง โอ้โห สวยมากครับ Very nice สุดยอดครับพี่น้อง ครับ พาพี่น้องเบิ่งอีกห้อง ห้องหนึ่งบริเวณห้อง โรงแรมเข้ามาปุ๊บจะเจอแบบนี้ครับพี่น้อง เป็นห้อง เป็นหลัง เป็นหลังครับ สะอาดสะอ้าน นี่เลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ริมชลรีสอร์ทครับพี่น้อง บรรยากาศ